ประมาณวันที่1นะฮะพฤศจิกายนปีที่แล้วจนมาถึงวันนี้วันที่6เดือนมกราคมนะฮะ 2-3 เดือนผ่านมาเนี่ยนะฮะเป็นอย่างไรผลเป็นอย่างไรนะฮะวันนี้เราจะไปพบกับคุณพี่บุญเพ็งนะฮะสวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าของสวนตัวจริงนะคุณพี่บุญเพ็งนะบ้านหนองแหนที่อยู่ที่อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะฮะจากวันนั้นถึงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับปุ๋ยดอกคูณครับ
ครับจากเมื่อที่ใส่นะครับ
ครับ
เฮ็ดให้ผม เพิ่มรายได้ขึ้นเกือบ 2 เท่าตัวนะครับ
ครับ ครับ
หลังจากที่ทดสอบเบิ่งแค่บ่กี่ต้นนะครับ
ครับครับ
ใส่ปุ๋ยแล้ว
ครับ
ผลผลิตแต่ก่อนเคยได้ ประมาณ300กว่ากิโลเดี๋ยวนี้ถึง500กิโลครับ
ถึง 500กิโลครับ
ครับ
เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเพราะฉะนั้นเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นแน่นอน
ครับ
โอ้โห
ราคายางก็ดีขึ้นครับ
ยินดีด้วยเลยยินดีด้วยเลยดอกคูณช่วยให้
ครับ
ชีวิตภาคเกษตรกรดีขึ้นจริงๆครับนะฮะเป็นเครื่องยืนยันอย่างหนึ่งว่าโอเคเพิ่มขึ้นจากเท่าไหร่นะ
จาก300
300ไปถึง
ครับ300เศษถึง500กิโลครับ
500 กิโล นะฮะเพราะนั้นเป็นเครื่องยืนยันอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราลองกลับ มาด้านหลังนะคุณพี่ครับเนี่ยต้นนี้เดิมทีเป็นต้นยางที่มีปัญหายางหน้าตายใช่ไหมครับ
หยุดกรีดไปประมาณ 4-5 ปีครับ
โอ้
เพิ่ง
สิ
มาใส่ปุ๋ยแล้วก็ทดสอบกรีด
ครับครับครับ
นะครับใส่ปุ๋ยแล้วก็เปิดกรีด
เปิดกรีดใหม่
ครับ
ที่เห็นในถ้วยนี้นะฮะเราเห็นว่าเนี่ยเห็นในถ้วยตัวเนี้ย ทางคุณพี่บุญเพ็งกรีดมาแล้ว3 มีดใช่ไหมฮะ
ครับ3 มีด
3 มีดโอ้โหเต็มเลยนะฮะนะซึ่งก็เดี๋ยวจะเก็บไป จำหน่ายต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นยางหน้าตายซึ่งเพิ่งเปิดกรีดเข้ามาหลังจากใส่ปุ๋ยดอกคูณ
ครับ
นะฮะเราเห็นว่าใส่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปุ๋ยก็ยังอยู่นะฮะยังอยู่
ครับ
ยังอยู่ยังไม่ได้ไปไหนซึ่งรากต่างๆก็ยังหาอาหารชอนชัยอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูอีกตามไปดูอีกสักต้นหนึ่งดีไหมครับนะฮะว่าต้นนั้นเป็นไงกรีดยางต้นที่สองนะฮะ นะฮะอันนี้ต้นที่สองนะฮะคุณพี่ทางนี้เลยฮะ อันนี้เป็นยางที่เพิ่งเปิดกรีดใช่ไหมฮะ
ครับกรี
นะฮะ
ดฝั่งทางโน้นฝั่งทางนี้ครับหน้ายางมันตายแล้วน้ำยางไม่ไหล
อ่าฮะ ไม่ไหล
ก็เลยหยุดมากรีดทางนี้ กรีดได้สักประมาณ ไม่ถึง10 เดือนนะครับ
ครับ
น้ำยางไม่ไหล
ไม่ไหลอีกเช่นกัน
ก็เลยหยุด
หยุดไปเลย
พอหยุดแล้วก็ปุ๋ยตาดอกคูณมาทดสอบก็เปิดกรีดนะครับ
ครับ ครับ
เปิดกรีด
แล้ว
นี่วันเดียวนะครับ
อันนี้วันเดียวคือ1มีดหรือวันเดียวนั่นเองนะฮะ
ครับ1 มีดครับ
ซึ่ง ปกตินี่ประมาณสัก 2-3 มีดอย่างที่โชว์เมื่อกี้เนี่ยก็จะเต็มแล้วนะฮะนะซึ่งก็ เพิ่มรายได้ให้ภาคเกษตรกรได้ดีทีเดียวนะฮะตรงนี้เดี๋ยวคุณพี่ลองกรีดโชว์ดูนิดหนึ่งซิว่ามันยังไหลไหมว่าเดือนมกราคมเนี่ยดูซิว่ามันเป็นอย่างไร นะฮะ นี่คือวิธีการกรีดยางนะฮะว่า โอ้โหจะเห็นเลยนะฮะน้ำยางเริ่มออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
แสดงว่าปุ๋ยของเรานี่ยังอยู่นะฮะยังช่วยกระตุ้นให้ยาง นะฮะออกได้โอ้ไหลลงมาแล้วนะฮะ เราเห็นว่าไหลแล้ว นี่เป็นเวลา บ่าย 3:20 น.
มันกรีดติดต่อกัน2
นะครับ นะฮะ
วันแล้วครับ
ครับ
เนี่ย นี่ยังไหลอยู่
ยังไหลอยู่นะฮะนี่เดือนมกราคมนะฮะตก ประมาณบ่าย 3 โมงกว่าอากาศก็ค่อนข้างร้อนนะฮะปกตินี่ อุณหภูมิซึ่งมีผลกับยางพอสมควรนะฮะถ้าร้อนมากก็น้ำยางก็จะมีปัญหานะซึ่งปกติยางที่เราไป ดูหลายที่เนี่ยฮะเขาก็จะเริ่ม หยุดการกรีดแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ของคุณพี่บุญเพ็งนี่คิดว่าจะเริ่มหยุดกรีดสัก
ประมา
ประมาณไหนครับ
ณกลางๆเดือนกุมภาครับ
ประมาณกลางเดือนกุมภานะฮะ
เพราะสภาพใบของยางพารายังเขียวสดอยู่
อ๋อจะดูที่สภาพใบว่ายังเขียวสดนี่คือยังไปได้
ใบ ครับ ใบยังไม่ร่วงถึง
อ๋อ
50% นะครับ
อันนี้ยืนยันได้ว่าทางคุณพี่บุญเพ็งไม่ได้รดน้ำหรือเปล่าฮะรดไหมฮะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับว่าโอเคหลังจากใส่ปุ๋ยช่วงปลายฝนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยฮะพฤศจิกายนมาถึงวันนี้นะครับนะฮะก็ไม่ได้รดน้ำแต่ว่าใบยางยังเขียวอยู่ก็สามารถกรีดได้ต่อนะครับอะไรตรงนี้เป็นเครื่องยืนยันนะฮะ นะฮะเห็นว่าน้ำยางไหลนะฮะว่าเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าปุ๋ยดอกคูณของเรานี่ยังมีคุณภาพ นะฮะ